ตื่นมาคุย
เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเชิญทั้งห้าผู้เข้าร่วมแคมเปญเนี่ยมาพูดคุยกับเราพร้อมกับอัปเดตน้ำหนักกันซะหน่อยว่าตอนนี้ใครลดลงไปกี่กิโลแล้วแจ็คดูเอาไว้
ได้เลยครับเจ๊
นี่คือผ่านมาแค่สามอาทิตย์นะท่านผู้ชมครับสามอาทิตย์นะฮะว่าพวกเขาลดไปกี่กิโลกันแล้ว
และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าเรียกว่าน่ายินดีมากนะครับน่าสนใจมากก็คือการกินอาหารให้ตรงกับกรุ๊ปเลือดที่เราบอกไว้เมื่อวานนะครับสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเทรนเนอร์จูนนะครับจะมาบอกคุณผู้ชมในเช้าวันนี้แหละครับเอาละครับขอต้อนรับทั้งเทรนเนอร์จูนและผู้เข้าร่วมแคมเปญทั้งห้าคนนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่จูนสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห เอาละฮะ
เรา เรามาอัปเดตน้ำหนักกันก่อนไหม
น่าต้องบอกว่าเบลก่อนแรกเลยเบลก่อนดีกว่านะครับน้ำหนักก่อนเข้าร่วมแคมเปญแปดสิบเจ็ดกิโลกรัม
เบลน้ำหนักก่อน
น้ำหนักที่ชั่งล่าสุดนะครับเมื่อเช้านี้คือ แปดสิบกิโลลดลงไปเจ็ดกิโลกรัมครับ
โอ้ โห นี่ผ่านไปกี่เดือนครับเนี่ย
สามอาทิตย์
โอ้โห
ต่อมาตาต้าน้ำหนักก่อนเข้าร่วมแคมเปญนะครับอยู่ที่
มีสิทธิ์แสนหนึ่ง
แปดสิบจุดแปด กิโลกรัม น้ำหนักที่ชั่งล่าสุดเมื่อเช้าครับ เจ็ดสิบสองจุดสาม ลดลงไป แปดจุดห้า กิโล
โอ้
ต่อมากุ๊กไก่ฮะน้ำหนักก่อนเข้าร่วมแคมเปญนะครับต้องขอบอกนะครับว่า แปดสิบห้า กิโลกรัมครับ น้ำหนักที่ชั่งล่าสุดเมื่อเช้า โอ้ my god เจ็ดสิบหกกิโลกรัมลดลงไป เก้า กิโล
โอ้โห
กวางน้ำน้ำหนักก่อนเข้าร่วมแคมเปญ หนึ่ง ร้อยสี่ กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักที่ชั่ง ล่าสุดเมื่อเช้า โอ้โห โอ้โห
ไม่ถึงเดือนนะฮะไม่ถึงเดือน
เก้าสิบสองจุดเจ็ด ลดลงไป สิบเอ็ดจุดสาม กิโล
โอ้โห
สิบเอ็ด กิโลเนี่ยโอ้โหส่วนกวางครับน้ำหนักก่อนเข้าร่วมแคมเปญต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ เก้าสิบแปด กิโลกรัมนะฮะน้ำหนักที่ชั่งล่าสุดเมื่อเช้า แปดสิบหกจุดหก ลดลง สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลครับ โอ้โหมดดำ
ส่วนคุณมดดำครับหนักเก้าสิบตอนนี้เก้าสิบแปดแล้วครับ
อ่ะ
โอ้โหกินกินอะไรเข้าไปครับเนี่ย
เฮ้ย ฟังแล้วแบบว่า ฟังแล้วแบบยังไงรู้ไหม
ดีใจแทนเลย
เออ
ภูมิใจแต่ตัวเองจะทำได้อย่างเขาบ้างล่ะ
คุณคุณจูนถามนิดนึง
อ่ะ
หลายคนนะฮะหลายคนก่อนก่อนเนี่ยน้ำหนักเนี่ยลดลงไปเยอะลดลงถ้าสมมติเออ average นี่มันอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบ สิบกว่ากิโล
ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงกันบ้างดีกว่า
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าเราลดน้ำหนักลงมาได้แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำให้เรารู้สึกฟิตแล้วก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเอ่อภูมิใจเวลาที่เช้าขึ้นมาเราได้ชั่งน้ำหนักแล้วแบบตัวเลขมันลดลงอะค่ะรู้สึกมีกำลังใจต่อ
อ่ะผู้ประกาศข่าวจากหน้าหน้าจอวิทยุอาจจะมาเป็นทีวีเร็วๆนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็สัดส่วนลดลงนะคะเสื้อผ้าจากที่ชุดเก่าๆก็เริ่มเอามาใส่ใหม่ชุดเดิมที่เคยใส่อยู่ปัจจุบันก็ตอนนี้ไม่ได้ใส่ละเปลี่ยนไซส์แล้วค่ะ
จริงเหรอเนี่ยอ่ะนักดนตรีไทย
ก็เริ่มนั่งพับเพียบได้แล้วนะคะ
จริงเหรอ
จริงจริง
แล้วเรื่อง
เพียบไทยแลนด์
เรื่องเข่าเรื่องข้อ
รู้สึกเหมือนตัวเบาขึ้นแบบออกกำลังกายได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ส่วนกวางนะคะ ความดันกับเบาหวานอ่ะก็เริ่มปกติ
ฮะ
ไปเช็คจริง ๆ ค่ะ
คือหมายถึงว่าปกติเนี่ยมันจะมีโรครุมเร้าทั้งความดันเอ่ยทั้งเบาหวานเอ่ย
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เข้าร่วมโครงการปุ๊บ
เป็นปกติ
มันได้ดียิ่งกว่าเชฟสวย
เคล็ดลับห้าสาวนี่คือยังไงส่วนใหญ่แล้วคือยังไงให้ให้ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยสิ
ตัวช่วยก็คือเนสกาแฟโปรเทคโปรสลิมกับช็อกโกเชฟเนี่ย
คือจะดื่มก่อน
ดื่มก่อนดีนะ ยี่สิบ นาที
คือต้องดื่มก่อน ยี่สิบ นาที
แล้วมันจะบล็อกอะไรอะครับ
แป้งค่ะ ได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีใยอาหาร
โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้ถึงเป้าหมายนะแคมเปญเราจะจะมีอีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น
ใช่ครับ
ที่ลดไป สิบ โลเห็นไหมมดดำถามผมตอนแรกบอกว่าแคมเปญ New You เนี่ยมัน work จริงหรือเปล่า คุณเห็นแล้วนะว่ามัน work จริงๆนะฮะคุณจูนเองเป็นยังไงบ้างฮะถามนิดหนึ่งว่าภูมิใจไหมครับที่เขาลดเยอะขนาดนี้
ก็ภูมิใจมากต้องต้องต้องขอบอกว่าภูมิใจจริงๆ เพราะว่าคนทั้งห้าสาวเนี่ยค่ะที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยคือทั้งกินจุแล้วก็หลาย ๆ อย่างค่อนข้างเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างพฤติกรรมการทานหลาย ๆ อย่างทุกอย่างดีขึ้นหมดค่ะในเรื่องของอาหาร
เอาละ
ต้องถามคุณตาต้าซะหน่อยดีกว่า เห็นตลอดทั้ง สาม สัปดาห์เนี่ยนะฮะสามเทรนเนอร์เนี่ยพาไปออกกำลังกายเรียกว่า outdoor นอกสถานที่เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อการออกกำลังกายไม่ใช่แต่ในฟิตเนสนะอะไรอย่างเงี้ยพอเราออกไปเหมือนแบบเอ่อมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างแบบ outdoor ที่ทำให้เราแบบรู้สึกเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไปกับเพื่อน ๆ ก็สนุก
มันต้อง movement กันบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
เผอิญไม่ฉันพัง
ไม่พังแล้วใช่ไหมฮะ
นึกว่าจะร้องเพลงนึกว่าจะร้องเพลง
เรียกว่าอารมณ์สุนทรีอยากเป็นศิลปินขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่นะฮะ
สักเพลงหนึ่งพี่มาชา
อ่ะมา
ตายแล้วพี่ชาเลย ขอบคุณนะคะแจ็ค
ตลอดเลยนะพี่
อ่ะถามคุณกุ๊กไก่นะคะ รู้สึกว่าชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดที่ที่ได้ร่วมกันมาเนี่ยค่ะ
คือทุกๆกิจกรรมอะค่ะที่พี่ๆเขาพาไปคือสนุกมาก แต่ว่าที่ชอบมากที่สุดจะเป็นแนวบู๊บู๊ลุยๆหน่อยก็คือการเล่นเพนบอลทำเพื่อน
ถามถามคุณกวางน้ำเป็นอะไร
คือถ้าร
อยเขียว
ยิงแม่นมาก
นี่คุณกุ๊กไก่ยิงใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หูลอย
ที่จริงคุณต้องฝึกเอาไว้
นี่ขาอะไรเนี่ยขาเนี่ย
เพราะอีกหน่อยเป็นผู้ประกาศอาจจะเหมือนแม่แยมสถาปนีต้องไปบุกที่แปลกๆต้องฝึกเอาไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะก็นอกจากว่าเราจะผอมและดูดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองปกป้องตัวเองต้องไม่แพ้ผู้ชาย
คุณกวางน้ำดีกว่าพูดถึงกิจกรรมตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยต้องคนนี้เลยฮะนางชนะตลอดนางชนะตลอดแล้วก็ได้กินอาหารที่ซูกิชิเนี่ยที่พิเศษกว่าคนอื่นด้วย
และกินเยอะด้วยข่าว
ยัดใหญ่ไหมให้ยัดใหม่ไหมหรือยัดแล้วก็ต้องสงสารตัวเอง
ก็เอ่อที่ไปเล่น outdoor เนี่ยคือแบบเรื่องแพ้ชนะทุกคนอ่ะไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่า เหมือนกับว่ามันสนุกมากกว่าแล้วมันเหนื่อยจริงๆแบบได้ออกกำลังกายมากๆอย่างเพนบอลนี่แบบเหนื่อยแบบเหงื่อโซมเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ได้รางวัลเป็นแบบซูกิชิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่า เรามีผู้ช่วยที่ดีนะคะก็คือกินวันนั้นก็คือกินจัดเต็มจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็กินเนสกาแฟก่อนอาหารยี่สิบนาทีเราก็
เนสกาแฟโปรเจกต์โปรสลิมเนี่ยยี่สิบนาทีก่อน
ใช่ใช่แล้วก็แบบกินได้ตามปกติแล้วก็รุ่งขึ้นก็น้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ
คือมันบล็อกเอาไว้อะไรที่มันบล็อกไปบล็อกแป้งไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ใช่แล้วก็แบบมีพี่จูนนักโภชนาการก็แบบคอยดูแลว่าเอออาหารตรงนี้นะแบบต้องทานยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราแบบ
พูดถึงจูนแล้วนะครับต้องขอบอกขอแทรกนิดหนึ่งว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากอย่างที่เราเกริ่นไว้เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับวันนี้จูนจะมาบอกเคล็ดลับคุณสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถ้าหากว่าคุณกินตามเลือดกรุ๊ปของคุณแต่ละคนกินตามเลือดกรุ๊ปของตัวเองใช่ไหม
ใช่
นะครับจูนวันนี้ทางบ้านเนี่ยเขาได้เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะครับว่าเขาเลือกกรุ๊ปอะไรนะฮะอย่างกรุ๊ป โอ ก่อนดีกว่าให้จูนอธิบายว่าต้องกินยังไงฮะ
ก็กรุ๊ป โอ นะคะจะเป็นกรุ๊ปที่มีกรดในกระเพาะอาหารเยอะนะคะเพราะฉะนั้นการย่อยเนื้อสัตว์การย่อยโปรตีนประเภทต่างๆเขาย่อยได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่เหมาะกับเขาก็จะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อสัตว์ประเภทอาหารทะเลเนี่ยยิ่งดีเพราะว่ามันจะไปเป็นตัวช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญคือไทรอยด์ฮอร์โมน
อ่า
อ่านะคะ
ใครกรุ๊ป โอ ครับที่นี่ใครกรุ๊ป โอ
สาวกรุ๊ป โอ หมดเลย
โอ้กรุ๊ป โอ หมดเลยเหรอ
กรุ๊ป โอ นี่เป็นกรุ๊ปเลือดหายาก
โอ้โหโอ้โห
หมดเลย
มดดำล่ะกรุ๊ปอะไร
มดดำบี
อ่าแจ็คอ่ะ
ผมยังไม่มีตรวจเลือดครับ
ไปตรวจบ้างไปตรวจบ้างนะ
กลัวกลัว
กลัวเป็นกรุ๊ปอะไร
กลัวเป็นกรุ๊ปกิ๊บ
ต่อต่อกรุ๊ป เอ บี
โอเคส่วนกรุ๊ป เอ บี นะคะจะเป็นกรุ๊ปที่มีการผสมผสานระหว่างกรุ๊ปเลือด A กับกรุ๊ปเลือด B นะคะก็คือจะสามารถทานอาหารได้หลากหลายนะคะเป็นปลาเป็นเต้าหู้นะคะหรือแม้กระทั่งผลไม้อย่างเช่นสับปะรดกับส้มโอเนี่ยทานได้เพราะว่ากรุ๊ปนี้จะมีกรดในกระเพาะไม่เยอะทำให้แบบช่วยในเรื่องของการย่อยได้เพราะว่าสับปะรดจะมีสารโพรมีเทนซึ่งช่วยในเรื่องการย่อย
ชาเขียวที่ช่วย
ชาเขียวดีมากเพราะว่ามาช่วยในการเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร
อ๋อเหรอ
เพราะกรดเขาน้อยกรุ๊ปนี้
อ๋อการเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารนี่ดี
ใช่ค่ะเป็นเป็นต้องต้องแล้วแต่กรุ๊ปเลือดถ้าเป็นกรุ๊ป โอ ก็จะไม่เหมาะเพราะกรดเขาเยอะอยู่แล้ว
นะคะกรุ๊ป บี ครับกรุ๊ป บี กรุ๊ป บี
กรุ๊ป บี นะคะกรุ๊ป บี เนี่ยก็จะเป็นกรุ๊ปที่ต้องบอกว่าข้ออ่อนด้อยของเขาคือระบบภูมิคุ้มกันเขาต่ำ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเสริมก็อาจจะเป็นในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็อาจจะเป็นผักใบเขียวเข้มนะคะเนื้อปลาทานได้แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเต้าหู้นะคะเต้าหู้เนี่ยจะดีที่สุดสำหรับกลุ่มนี้นะคะแล้วรวมไปถึงธัญพืชต่างๆเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องวิตามิน บี ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ธัญพืชนะ
ใช่ค่ะธัญพืชต่างๆจะช่วยได้นะคะ
ในกลุ่ม เอ ครับคุณแจ็คคุณแจ็คเราจ้างให้คุณมาทำงานคุณทำงานนะครับนิดนึงครับ
กรุ๊ป บี นี่เลยครับผม
หน่อยฮะเอาหน่อย
อ่ะกรุ๊ป A เข้าไม่ได้ครับผม ตันครับผม
นะคะกรุ๊ป A กรุ๊ป A ก็จะเป็น
แป๊บนึงระวังฉากพังนะครับ
แจ็คเดี๋ยวฉากพัง
ไอ้แจ็คฉาก
ต่อต่อต่อยังไงครับผมกรุ๊ป A
กรุ๊ป A นะคะจะเป็นกรุ๊ปที่มีกรดในกระเพาะต่ำภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาควรจะทานก็จะเป็นประเภทเนื้อปลาต่างๆ เพราะว่าพวกนี้มันจะย่อยง่าย
คอเลสเตอรอลสูงนะเนี่ย
อ่ะอาหารทะเลทานได้แต่ว่าต้องระมัดระวังในบุคคลที่มีคอเลสเตอรอลสูงถูกต้องที่น้องแจ็คบอกนะคะ
ไอ้เนี่ย
ไปเรียนมาจากไหนแจ็คคอเลสเตอรอลสูงอ่ะ
แล้วก็
ไอตัวผมลดน้ำหนักอยู่ไงผมก็จะ
อ๋อ
คุณต้องลดนะคุณต้องลดนิดนึงคุณต้องลดนะครับผม
นะคะ เก่งมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอันนี้กลุ่มนี้เขาจะมีการ co กันระหว่างแบบอ่ากรดในกระเพาะต่ำด้วยเพราะฉะนั้นการทานผลิตภัณฑ์กาแฟนะคะ
ครับ
กาแฟช่วยกระตุ้นทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ระบบการย่อยก็จะดีขึ้น
ว่าไง
เด็กๆถามว่าทำไมท้าแต่แจ็คทำไมทำไมไม่ท้าให้พวกเขาอีกสักสิบโลอ่ะ
สาวๆ พวกคุณลดไปชีวิตคุณก็ดีขึ้นคุณจะได้นั่งตีขิมใช่ไหม แต่ไอ้นี่เนี่ย ถ้าไม่ใช่เงินเนี่ยมันไม่ลด แต่แต่แต่ขอแนะนำว่าแจ็คควรจะดื่มเนสกาแฟโปรเทคโปรซิมและช็อกโกเชฟด้วย
ผมชอบเลยเพราะยี่ห้อนี้
มันจะได้บล็อกไขมันอ่ะจริงๆ
จริงครับ
น้ำหนักจะลงเร็ว แต่อีกอย่างหนึ่งซึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทราบเมื่อกี้เพิ่งคุยกับจูนนะระหว่างที่เขาโฆษณาเนี่ยผมมีปัญหาคือน้ำหนักของผมเนี่ยนะฮะมันอยู่คงที่แล้วมันลงไม่ได้เลย คือมันมันมันล็อกไว้ จูนแนะนำว่าควรทำอะไรนะสักหนึ่งวันฟังให้ดีนะหนึ่งวันที่สามารถลงได้เลยทำอะไรฮะ
ทำยังไง
อ่าก็จะเป็นสูตรดีท็อกซ์ก็คือการทานแอปเปิลเขียวทั้งวัน
ทั้งวัน
ซึ่งห้าสาวโดนมาหมดแล้ว
โดนมาหมดแล้วใช่ไหม
โดนมาหมดแล้ว
ไม่แล้วลงไหมสาวๆลงไหม
ลงมาก
เออ
วันที่เราต้องการจะดีท็อกอะค่ะ ก็แอปเปิ้ลเขียวหนึ่งวันสี่ลูกทานใน
แอปเปิลเขียวหนึ่งวันสี่ลูกแจ็ค
ได้ครับผมทำได้
ทานกาแฟดำอย่างเดียวเลยได้ไหม
กาแฟดำมันจะเป็นเป็นบางเป็นบางสูตร แต่ว่ากาแฟอย่างที่บอกก็คือเราต้องดูในเรื่องของกรดด้วยว่าเราเป็นกรุ๊ปเลือดไหนกรดในกระเพาะมันจะเยอะไหม
แต่เอาจริงๆนะสิ่งที่บอกว่าดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
คือ
คุณกินกระเทียมอ่ะ คุณกินกระเทียม
ถามจูนดีกว่าเขาเป็นนักโภชนาการ
กระเทียมอ่ะ
เขาเขาคุณมดดำนี่อะไร
คุณเป็นคุณเป็นแบทแมนเหรอคุณเป็นกระเทียมเนี่ยคุณไม่ใช่แบทแมนไม่ได้ นี่ถามเทรนเนอร์เขาดิคุณยา
อ๋อ
เออ
ต่อ
ยังไงครับคุณเทรนเนอร์ครับ
เอ่อถ้าถ้าสมมติว่าเป็นเป็นกระเทียมใช่ไหมคะอย่างที่พี่มดดำบอกเนี่ยจริงๆทานทานได้บ้างประกอบมื้ออาหารแต่ไม่แนะนำให้ทานแบบดีท็อกซ์ตั้งแต่ทั้งวัน เพราะว่ากระเทียมมันจะมีฤทธิ์ในเครื่องของการกัดกระเพาะ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
มดดำไม่กินกระเทียมหรอกเขากินกะอะไร
กาดกับกับกะปิ
กระชาย
กระชาย
อ่านะฮะเอาละครับต้องขอบอกนะครับว่าให้ให้ธัญญาว่าดีกว่าให้ธัญญาพูดดีกว่า
ได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าผู้เราผู้เข้าร่วมแคมเปญทั้ง ห้า คนนะคะ นอกที่จะได้ออกกำลังกาย สร้างแรงบันดาลใจนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินรวรวมถึงยังมี buddy partner อย่างเนสกาแฟ Protect Pro Slim นะคะ แล้วก็ช็อกโกเชฟดื่มก่อนอาหาร ยี่สิบ นาที ที่มีสารสกัดนะคะ จากถั่วขาวในปริมาณที่เหมาะสม สี่ร้อยสี่สิบห้า
มิลลิกรัม
มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ใยอาหารสูงถึง สี่พัน มิลลิกรัม การกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆ ที่เราจะดูแลสุขภาพ แล้วก็รักษาการลดน้ำหนักของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะยังจะต้องรับประทานอาหารตามกรุ๊ปเลือด ซึ่ง มันจะมีสารสกัด ถ้าเกิดว่าเราเราดื่มเครื่องดื่มที่มีสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ย
จาก ฮะ
มันจะช่วยในเรื่องของการที่เราจะลดน้ำหนักด้วย มันจะดักไขมันดักแป้งหมายถึงดักแป้งใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะดูแลตัวเองอยากลดน้ำหนักนะคะ
ถูกต้องดักแป้งไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาล นะฮะ
นี่ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
ที่จะทำกันได้ค่ะ
เรายังจะติดตามพวกคุณเพราะว่าเราอยากจะเห็นพวกคุณน้ำหนักลดประมาณสักยี่สิบโล
โอ้โห
ยี่สิบโล
สามสิบได้ไหม
ยี่สามสิบหนักไปไหม
เยอะ
คุณผู้ชมเองก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนะครับ
น่าจะได้นะจะได้นะ
พวกเธอทั้ง ห้า คนนะพร้อมทั้งเทคนิคการลดน้ำหนักแบบง่ายๆที่คุณเองก็ทำได้ที่บ้านเนาะ
ครับ ใช่
อืม
นะครับกับ
ครับผม
Body Partner ของเราเดี๋ยวเข้าไปดูได้ที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้เลยนะครับเอาละ
ตื่นมาคุย